สวัสดีครับพ่อจ๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาอีกแล้วครับ
ครับมาอีกแล้วครับมื้อนี้กินป่นปลาดุกเป็นโตครับมื้อนี้
ต้มปลาดุกโตโตน้ำปลาแดกพี่น้องครับแล้วก็มื้อนี้นาวินก็สิมาขอบคุณนะครับมี
ครับ
FC พ่อจ๋าด้วยนี่เพิ่นส่งของมาให้แม่เพิ่นฝากของมาให้ FC แฟนครับเพิ่นฝากส่งเจเจมาให้เพิ่นเห็นพ่อจ๋ามักใส่ นี่พ่อเบิ่งว่า
เบิ่งอยู่
ดีใจว่านี่
ดีใจครับ
<laughs> ขอบคุณครับเลยตี
ขอบคุณครับที่ฝากกางเกงมาให้ครับ
นี่ FC ฝากมาให้ น่าจะมีชุดหนึ่งน่าจะเป็นของโทนี่โทนี่น่าจะใส่บ่ได้น่าจะเป็นของหลานหน่อยนะครับพี่น้อง เจเจเด้ ที่พอเอาไว้ใส่ไปหันไปนี่หรือใส่มาหน้ามาให้มาหน้าก็ได้ เจ็ดโตคนเด้ของอีพอ ดูพี่น้องครับ ถือเบิ่งแก่เบิ่ง
หลายดี
โอ้ มากบ่แนวนี่ <laughs> ดีครับพี่น้องเอาเพื่อออกเบิ่ง ดีครับผม ใส่ตัวนี้ของหลานมั้งนี่นี่ดิของหลานตัวนี้หน่อยนี่ นี่ของหลานของหลานหน่อยนะครับผม หลานหน่อยสองตัวนะครับเป็นครูส่งกับกางเกงนี่ของอีพ่อจ๋ามากบ่แนวนี่
มักอยู่
นี่พี่น้องครับ นี่ FC ตัวจริงนะแม่เพิ่นฝากของมาให้แฟนครับพ่อจ๋าครับผมนี่ ตัวนี้เจเจตัวหนึ่งสีฟ้าแล้วก็สีหยังอีก สีเขียวพี่น้องครับ นี่หลายพ่อจ๋าจะได้ใส่ส่งงามแล้วพี่น้องสีเขียว แล้วก็สีดำแดงนะครับผม นี่สีดำแดง กับสีนี่ ตัวใหญ่โพดบอ
พอดีนะครับ
นี่โอ้ยพ่อจ๋ามักใส่นี่มัดก็ใส่เฮาก็มัดหัวนี่ ใส่ไปเล่นไปเที่ยวไปตลาดงัวตลาดกล้วยมันใส่สำบายส่งแนวนี้ นี่ครับแล้วก็มีตัวนี้ตัวนี้เป็นสีฟ้าขาวดำ จักตัวหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหกตัว หกตัวพี่น้องครับมีแต่ตัวงามๆดีครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสุหมองสุบอนพ่อจ๋าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่ฝากกางเกงมาให้ครับ
ครับผมกะส่งงามงามเอาไว้พ่อจ๋าใส่ไปตลาดงัวตลาดควายเวลาเพิ่นไปบ่อนไปหยังไปซื้องัวซื้อควายก็บ่ได้ใส่ไปพี่น้องไปเลาะไปเที่ยวไปเบิ่งไก่ไปเบิ่งเขาซกมวยนี่ครับพี่น้องกะขอบคุณหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิ่งพ่อจ๋ามันส้นกกล้วยเพิ่น <laughs> นะครับผมมาวันนี้กินข้าวได้บาดนี้มื้อนี้ได้ต้มอันนี้ส่วนก้านยาวแกมผักแว่นหลายอย่างมากพี่น้องครับมักแตงมะเขือผักหลายอย่าง
มาครับมากินน้ำกันครับป่นปลาดุกเป็นตัวครับนี่
พ่อจ๋าสดเลยเด้อ
นี่ครับ นี่ครับน้ำต้ม
โอ้ย กินน้ำกันครับพี่น้องบรรยากาศฝนตก
นี่ครับ
ฝนตกแห้งบ่อยู่นะอีพอ
แห้งเตียวยัง
เรื่องไหนเราสับ
แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บมาครับมากินน้ำกันครับ
มันบ่ฮ้อน
ป่นปลาดุกเป็นตัวไม่เคยกินจักเทื่อหรอกหามันเห็ดครับ
เวลาเขาหุงปั่น
ครับ
บักป่องมันส้นโพนล่ะ พอสดเอาเลยปลาดุก ต้มปลาดุกมันป่นต้มป่น สมอก็มีเด้ ครับ ปลาดุกมันดีบ่อีพ่อ
สมหม้อก็มีครับ
สมอบ่คือสมอหน้าเฮาเด้ปาดแขวดียังยำได้อยู่บ่
นะครับ ครับสดน้ำลงครับ
ข้าวหุงกับปั่นได้อีกบ่ ปั่นข้าวหุงติดมือ เมื่อวานนี่ไปบ่อนควายแต่6 ทุ่มเอาควายเอางัวไปจักตัว
เก้าตัวครับ
ได้ขายบ่ไปบ่อนไสมาขึ้น
บอนมันย่างบ่ลิ้นครับ
มอง
งัวไปเก้าแต่ขายหาตัวครับ
เดี๋ยวมาจักตัว
เหลือมาสี่ บ่ดีปานใดหรอกครับอย่างราคาอันบ่ดีครับ
ราคางัวราคาควายเนาะบ่ดี
ตอบจะสิรูปครับ ไปนำกันสามครับกับหลาน กับ น้องผู้หนึ่งครับ มาแบ่งกันแล้วในเงินผู้ละพันครับพอได้กินได้ซื้อกินได้ใส่ครับ ราคาอันบ่ดีครับ
พอมือโหดเด้อ คำใหญ่ๆแซ่บๆ
ผักแวนก็มีครับนี่ พันธุ์ใหญ่
สด
ครับ
มะเขืออ่อนๆ ปองปอง เฮาสิเฮ็ดลีมื้อใดอีพ่อ เพิ่นบ่พาเฮ็ดง่ายบ่
ปลามันคันโด่งของหน้าเฮา
ปั่นเอาคำใหญ่ๆ
ครับน้ำซั่วต้มป่นคักหลายครับ สดลองก็ดี
มันได้สดน้ำเนาะ บังบังอย่าเฮา นี่พอกันพอกัน เนี่ยเฮามันกินได้บ่
มันหยัง
ผักแว่นลูก
ได้เบิด ถ้ามันแม่นอีหลีซุปหน่อไม้ส้มครับกับป่นปลาดุกนี่ผักแว่นนี่ ต้องเข้ากันครับซุปหน่อไม้ส้มใส่กบใส่ปลา
ไอ้บอยกินบ่มื้อหน้า เดี๋ยวเฮาเฮ็ดซุปกิน ซุปใส่หน่อไม้ส้มมันบ่เข้าว่ามันเข้ากัน
แม่น
ไปวนเด้อ กินข้าวนำกันครับ พอ ผักแว่น พัน เฮาบ่เข้ากันปานใดคันป่นตัวนี้มันต้มป่น ผู้ใดมา
ครับผักแว่นผักธรรมชาติครับบ่ได้ปลูกเก็บไว้ในไร่นาครับ
ล้างเกลี้ยงแล้วล่ะ มื้อนี้พอว่างบ่
บ่
ไปไส
หาเลาะเบิ่งงัว
แต่เช้าเด้ แต่ดึก
ว่าง
เพราะว่าคำใหญ่นี่สัวลงนะ นี่จังสิ กินง่ายๆมันตักเอาเลย เอาคำง่ายๆพร้อมน้ำมันแซ่บแซ่บ เอาอีกแล้วแรงบ่ <laughs> เอื้อยจักเฮ็ดหยังกินอยู่เรือนมันจะป่นอยู่บ่ หวงจะปวดมือพอ พอ เหนือมา ปวดเอา เบิ่งไป ทุกๆไป ข้าวหุงก็คือข้าวเหนียวพี่น้องครับเพื่อให้เพิ่นเอามาต้มแล้วก็มาหุงมันสิแข็งคือข้าวเหนียวพี่น้องปั่นก็ได้นะครับเอามือทาน้ำมันจักหน่อยปั่นคือข้าวเหนียวนี่ กินแทนข้าวเหนียวครับพี่น้องมันจังย่อยง่าย ตัวจังซี่มัน เนี่ย คำใหญ่ๆเลย พอละบ่ เอาให้มันอิ่มกินข้าวแลงนำลูกชายล่ะ บ่ปองหาว <coughs> ล้างออกไปเด้ออีหล่ะ กินง่ายพอแล้วกินผักแว่นพี่น้องครับ มันกินง่ายมันพอมันบ่อยพอ
โอ้
ไม่สนอะไรล่ะ สากอะ เอาให้มันอิ่ม มันสนสร้างมันเถอะ ว่านตัดหญ้าแล้วเพิ่นมาเขาขอเฟืองให้กินมันกินเบิดอยู่บ่เฟืองว่าน
โอ้
เฟืองโคนหนึ่งพุ่นเด้อครับผมพี่น้องสำหรับมื้อนี้นาวินกับพ่อกะสิลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งเด้อครับผมพ่อจ๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม
มื้อเช้าพ้อกันไหมครับ สวัสดีครับ
ครับผมมื้อเช้าพบกันใหม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ